ในเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับนักเรียนตั้งชื่อภาพว่า ครอบครัวอบอุ่นในเหตุการณ์ที่สองครับ ครอบครัวสนุกสนานแต่ดูหน้าแม่ก่อนนะครับสนุกไหม อ้าวครอบครัวที่สามครับ ครอบครัววางมวยนะครับ วางมวยนะนักเรียนตั้งชื่อเลยนะในภาพที่สี่ครับนักเรียน อ้าวครอบครัวกวนบุรี นี่แหละ เขาบอกว่าเนื้อหาในตำราเนี่ยคุณไม่กล้าเอามาสอนนักเรียนในเรื่องเหล่านี้เพราะชีวิตคนเรามีการวางแผนไม่เหมือนกันอ่ะจะให้ผู้หญิงผู้ชายก่อนดี เขาบอกว่าเวลาออกรบเนี่ยเขาจะมักเรียกว่าแม่ทัพใครอยู่หน้า ใครอยู่หน้า แม่อยู่หน้าดังนั้นผู้หญิงขึ้นก่อน แม่ทัพแม่ทัพแม่ทัพ อ้าวพร้อมยังครับนักเรียนพร้อมยัง ไล่ไปเลยนะ เอาภาพที่หนึ่งก่อน ครอบครัวอะไรครับ ครอบครัวอบอุ่นเอาเลยครับนักเรียนมีวิธีการอย่างนั้นบอกเลยนักเรียน เชิญครับ มีวิธีการยังไงบ้าง
ให้เวลา
ให้เวลา
คนในครอบครัวให้เวลาซึ่งกันและกันค่ะ
อ๋อให้เวลากับคนในครอบครัวนะครับนักเรียนพูดไป แล้วอะไรอีกครับ ให้เวลาแล้วอะไรอีกครับ
ทำกิจกรรมร่วมกัน
ทำกิจกรรมร่วมกัน นักเรียนพูดไปเลย แล้วอะไรอีกครับ แค่นั้นใช่ไหม ในภาพที่หนึ่งนะครับอ้าวต่อไปคนต่อไป บอกเหตุผลด้วยว่าหนึ่งเช่นเพื่อนบอกให้เวลาทำไมจึงต้องให้เวลาซึ่งกันและกันเป็นตัวอย่างนะคนแรกเป็นเหตุ ที่ให้เพื่อนมีคำอธิบายด้วยนะครับสองทำกิจกรรมร่วมกันทำไมจึงต้องทำเพราะอะไรบอกด้วยนะอ่ะเชิญครับ
ก็ ภาพที่สองก็เก็บของให้
เอ้ยเอาภาพที่อะไรภาพที่หนึ่งอยู่
ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ
พร้อมกันอ่ะ พูดไปเลยครับ
ให้ความรักซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ
มีความสามัคคีกัน
มีความสามัคคี มีหมดเลยอ้าวทำไมจำเป็นครอบครัวต้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครับ ทำไมครับนักเรียน ทำไม ครอบครัวเวลาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันจึงมีความสุขครับ
ก็ มีพ่อมีแม่มีลูกอะค่ะ
มีพ่อมีแม่มีลูก ครูก็เข้าใจนะพ่อแม่ลูกนั่นคือครอบครัวนะครับ เวลาคนเราอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตามันมีกิจกรรมทำกันไหมครับ
มี
อะไรบ้าง เล่นปั่นแปะ
ดูทีวีร่วมกัน
ดูทีวีร่วมกันมีการพูดคุยหาทุกข์ซึ่งกันและกันและหาสุขซึ่งกันและกันเพื่อแก้ไขใช่ไหมครับนั่นคือข้อดีนะอ้าวแล้วอีกประเด็นหนึ่งครูชอบความสามัคคี ทำไมครอบครัวต้องมีความสามัคคีเป็นหลักครับ ในความคิดของเรา
ถ้ามีความสามัคคีทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จอะค่ะ
ร่วมมือร่วมใจกัน ปลูกต้นไม้หนึ่งต้นทั้งห้าคนมาช่วยกัน ดีไหม พ่อขุดแม่รดลูกตัก แล้วก็ลูกก็ไปเอาน้ำมาให้แม่กินมาให้พ่อกินรู้สึกมีความสุขไหม มีความสุข เราอยากเอาไม้ตัวเนี้ยไปให้ใครก็ยื่นไปเลยครับ อ้าวรับเลย อ่ะเพื่อนเอาไปให้แล้ว เอาละครับเอาคนที่สามนักเรียนมองเห็นในเหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยครอบครัวมีความสุขเนี่ยนักเรียนมีวิธีการอย่างไรบ้าง ในมุมมองของตัวนักเรียนเอง เปล่าเผื่อครูได้ใช้ชีวิตของครูด้วย <laughs> เผื่อเพื่อนๆด้วยอ่ะ
เข้าใจกันค่ะ
เข้าใจทำไมจึงต้องมีความเข้าใจกันครับ
จะได้ไม่ทะเลาะกันนะคะ
จะได้ไม่ทะเลาะกัน แล้วต่อไปครับ ต่อไป มีอะไรอีกไหม มีอะไรไหมครับ นักเรียนมีวิธีสร้างความเข้าใจให้กันและกันในครอบครัวได้ยังไงบ้าง ในครอบครัวนักเรียนอะ เห็นอกเห็นใจ เอื้ออาทรซึ่งกันและกันโอ้ให้ครูตอบหมดเลยนะ นี่สำหรับผู้หญิงเป็นคำตอบที่เป็นการบ้านนำเสนอขึ้นมานะคนอื่นเนี่ยครูเก็บสต็อกไว้เดี๋ยวจะได้มีตอบกิจกรรมข้ออื่นนะครับ คนที่ตอบแล้วโล่งใจนะครูจะไม่ถามอ้าวต่อไปมาดูสุภาพบุรุษบ้าง นี่แหละสำคัญ สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษ นักเรียนหญิง คิดว่าใครควรจะตอบคนแรก ไหนชัยทัศน์ อ้าวชัยทัศน์ โอเค ครูเชื่อนักเรียนอย่าน้อยหน้า ผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษใช่ไหมครับ จะอนาคตเป็นผู้นำครอบครัวใช่ไหม มาดูภาวะของความเป็นผู้นำครอบครัวบ้างเขามีแนวทางอย่างไรบ้างอ้าวชัยทัศน์ครับ หนึ่ง ห้ามมาลังเล ตอบเลยครับ ตอบเลยนักเรียนจะทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ไง ครอบครัวอบอุ่นน่ะ เริ่มจากตรงไหนครับ
ทำกิจกรรมร่วมกันครับ
อะไรนะ เอาไปแล้วได้ไม่เป็นไรซ้ำได้ไม่เป็นไรเพราะความคิดซ้ำกันเกิดขึ้นเยอะใช่ไหมเวลานักเรียนจะมีความสุขก็มีความสุขร่วมกันได้อ่ะทำกิจกรรมร่วมกันเนื่องจาก
ให้อภัยซึ่งกันและกันครับ
ให้อภัยด้วยข้อนี้ดีปรบมือให้เพื่อนดิ ชัยทัศน์ครับทำไมครอบครัวจึงต้องมีความจำเป็นในการให้อภัยกันครับ เปล่านี่ถามตรงประเด็นเลยนะทำไมเวลาคนเราอยู่ด้วยกันเนี่ยความคิดเห็นแตกต่างกันไหมครับ แตกต่าง
แตกต่างครับ
ทำไมจึงต้องรู้จักการให้อภัยครับแล้วจะก่อให้เกิดความสุขครับ สมมติครูตีเราเพี้ย ชัยทัศน์ให้อภัยครูสมศักดิ์ การให้อภัยนี่มันก่อให้เกิดอะไรได้บ้าง
ความสามัคคีครับ
ความสามัคคี ดีนะ ทำไมเพื่อนตอบดีทำไมนักเรียนไม่ปรบมือล่ะ เดี๋ยวหาว่าไม่แน่ ความสามัคคีสอดคล้องครอบครัวอบอุ่นนะจำไว้นะ คิดว่าชัยทัศน์จะให้ใครเป็นคนต่อไปครับในการตอบ ชัยทัศน์นี่สายตาเชื่อดเฉือน อ้าวเขาให้พัฒสินนะครับ พัฒสินครับ ครับ พัฒสินครับ พัฒสินมีวิธีการอย่างไรบ้างถ้าโอกาสข้างหน้านักเรียนทำให้ครอบครัวนักเรียนมีความสุขครับ หนึ่ง ไม่เป็นไรหนึ่ง
มีความสุขครับ
ได้นะปรบมือดิ ทำไมครอบครัวมีความสุขครับนักเรียนมีวิธีการอย่างไรบ้าง นักเรียนมีวิธีอย่างไรบ้าง
พ่อแม่ไม่ทะเลาะกันครับ
หนึ่งไม่ทะเลาะกันสอง คือครอบครัวเขามีความสุขอยู่แล้วครับเขาคิดไม่ออก
ทำกิจกรรมร่วมกันครับ
ทำกิจกรรมร่วมกัน ดีไหมดีไหมดีดีแล้วทำไมไม่ปรบมือ ฝึกไว้ อ่ะมาดูภาพที่หนึ่งจากการที่ครูสรุปให้นักเรียนมาดูตรงนี้ นักเรียนตั้งใจดูให้ดีนะ นักเรียนตั้งชื่อนี้ว่าอะไรครับภาพที่หนึ่งว่าภาพ ครอบครัวแสนสุขมาดูเพื่อน นะครับ หนึ่งเพื่อนบอกว่าให้เวลานักเรียน เวลาเนี่ยมันมี24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ใช่ไหม ถ้าแบ่งครึ่งเนี่ย12 ชั่วโมงแรกเนี่ยคือกลางวัน ใช่ไหมครับ12 ชั่วโมงท้ายเนี่ยคือกลางคืน ยามหนึ่งยามสองยามสามและยามสี่ ใช่ป่ะเดี๋ยวแบ่งยาม นี่นาฬิกา ยามหนึ่งตั้งแต่อะไรครับ 6.00 ถึง แล้วก็มา12แล้วก็อะไรครับ15ให้เข้าใจนะครับเนี่ยเขาเรียกว่ายามหนึ่ง อันเนี้ยยามสอง อันเนี้ยยามสามอันเนี้ยยามสี่ ยามนี่มีความสำคัญเขาจึงบอกว่าการให้เวลากับครอบครัวนี่มีความสำคัญ สำคัญแบบไหน หนึ่งเราบริหารเวลาที่ว่า12 ชั่วโมงเนี่ยเรานอนพอไหม พอเกินพอไหมครับ เกินบางคนเนี่ยถ้าเป็นยามกลางคืนเนี่ยยามค่ำคืนเนี่ย ถ้าเป็นยามหนึ่งในช่วงตั้งแต่6 โมงเช้า ถึง9นะครับ9 โมงนั่นก็หมายความว่าช่วงเนี้ยเรามีกิจกรรมทำกันไหม ถ้าเป็นตอนกลางวันในชีวิตวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนักเรียนมีช่วงไหนครับที่นักเรียนได้อยู่กับครอบครัว ใช่ ยามสี่กับยาม หนึ่งใช่ไหมตอนมาและตอน กลับ ตอนมาและตอนกลับตอนหลับมีเวลาให้กันไหมครับ ไม่มีนะ ไม่มีนะ คนในสมัยก่อนเนี่ยเขามีเวลาให้กันลูกจึงดกไงครับ เพราะเขาอาศัยเวลากลางคืนเนี่ย ทำเป็นยาม เพราะไม่มีไฟ จึงมีกิจกรรมการนอนหลับเป็นไงครับ มากครอบครัวก็มีความสุขเป็นไงครับมากมีลูกเยอะไหม เยอะเพราะไม่มีอะไร ไม่มีไฟ คนในสมัยก่อนเนี่ยดีนักเรียนการให้เวลาซึ่งกันและกันเนี่ยมีโอกาสและมีเวลา สองทำกิจกรรมร่วมกัน อะไรบ้างที่ทำกิจกรรมร่วมกันได้ หนึ่ง กินข้าวสอง ดูทีวีเวลาคือมาทำกิจกรรมเนี่ยคนมาอาศัยอยู่ร่วมกันได้ในช่วงเวลานั้นแล้วอะไรอีก ออกกำลังกาย ไปเที่ยว เที่ยวทะเลไปร้องเพลงคาราโอเกะเวลาลูกเกิดมามันก็ได้เป็นนักคาราโอเกะ เวลาโตไปก็เป็นอะไร นักร้องพ่อแม่สบายไหม สบาย เห็นไหมมันมีการส่งเสริม สามอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน พร้อมไหมครับ พร้อมนักเรียนครับครอบครัวคนใดคนหนึ่งมีลูกขับรถซิ่งพอรุ่งเช้ามา ข่าวบอกว่าลูกคอหักตายคาคอสะพาน คอพาดอยู่บนสะพาน ถามว่าครอบครัวมีความสุขไหมครับ ใครเดือดร้อนบ้าง แล้วใครอีก สัปเหร่อเดือดร้อนไหม เดือดร้อนพระเดือดร้อนไหม โรงพยาบาลเดือดร้อนไหม เดือดร้อน เห็นไหม อ้าวต่อมาความสามัคคี ความสามัคคีจำเป็นไหมครับจำเป็นเวลาจะทำอะไรเนี่ยขอให้มีทิศทางเดียวกัน เวลานักเรียนนั่งดูทีมฟุตบอลยูโรเนี่ยนักเรียนนั่งเชียร์ตีหนึ่งตีสอง นักเรียนเชียร์ทีมเดียวกันไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าต่างคนต่างเชียร์เนี่ยเกิดปัญหาการพนันเกิดขึ้นไหมครับเกิดขึ้นเพราะความคิดเห็นตรงกันไหมไม่ตรงกันจึงเกิดการพนันเกิดขึ้นโอเคนะครับเอาต่อมาความเข้าใจกัน เขาจึงบอกว่าความเข้าใจเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น ในทฤษฎีเขาบอกว่าต้องเข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่นเมื่อเราเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยเด็กวัยรุ่นเราเนี่ยมักจะมีความคิดสุขุมรอบคอบซึ่งเป็นความสามารถพิเศษนักเรียนรู้ไหม สามารถคิดวิเคราะห์ความเชื่อค่านิยมและเจตคติของตนเองได้